สวัสดีครับผมกวางครับผม
ผมใช้ดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับ HAVAL H6 HEV นะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวปี
ครับผม
2023 ราคานี้ปรับลงนะครับ 350,000 บาทนะครับหรือราคาอยู่ที่
1,099,000 บาทครับ
ตัวนี้เป็นรถประเภทอะไรฮะตัวนี้
เป็น SUV ครับพี่กวางมันเป็นรถอเนกประสงค์พี่กวางเอาไว้สำหรับแบบขับลุยน้ำได้อะไรได้พวกนี้ครับใช้ในเมืองได้
ใช่พวกนี้ก็ใช้ในเมืองอยู่แล้วครับภาวะของกรุงเทพเรานะหรือว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะมีน้ำขังน้ำท่วมนะก็สามารถลุยน้ำลุยโคลนลุยอะไรบ้างนิดหน่อยนะบอกเลยว่านิดหน่อยไม่มากนะเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ลุยเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะใช้ในเมืองใช้อะไรอย่างนี้นะครับเรื่องการโดนน้ำท่วมนี่ได้หมดนะฮะการใช้งาน เรามาดูนะครับ5ข้อของตัว HAVAL H6 HEV ตัวนี้มีอะไรบ้างที่พี่ชัยชอบอ่ะ
สูงแล้วหนึ่งพี่
สูง
ใช่วิสัยทัศน์ดี
มองออกมาเนี่ยมันกว้างนะกระจกบานหน้าบานใหญ่นะ 3
ใช่ ใช่ กว้างขวาง
4
สะดวกสบายพี่การขับ
ฮะ
แล้วก็จัดเก็บสัมภาระได้เยอะ
5นี่ใส่สัมภาระได้เยอะนะฮะและตัวนี้บอกเลยว่ามีเพิ่มอีกนะฮะคือ
ใช่ใช่ ค่ะ
ระบบจอด ในเมืองเลยเนี่ยวิ่งเข้ามาตามที่จอดรถนะครับจะมีระบบจอดช่วยจอดอัตโนมัติ
ครับ
และมี3แบบด้วย3โหมดในการเลือกจอดนะฮะว่าจะจอดแบบไหนนะ
ครับ อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน
ครับ
ว่ามีอะไรน่าสนใจกับตัวนี้อีกปะ
ได้เลยครับพี่วางในส่วนของกระจังหน้าพี่วางเขายกของตัว
ครับ
PHEV มาด้วย ครับผม
กระจังหน้าเนี่ยมันชื่อเขามีคือชื่อ Star Matrix นะฮะ
ครับผม
แล้วก็จะมีสีดำกับ Gloss Black นะฮะกับสีเงินตัดกันส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ
ครับ ครับผม
Intelligent นะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับเปิดปิดไฟโดยที่มืดอัตโนมัตินะครับแล้วไฟเลี้ยวก็แบบ
ครับผม
เป็น Full LED ทั้งหมดเลยทั้งหน้าหลังทั้งคันเนี่ยรอบคันเนี่ยเป็น
ครับผม
Full LED หมดแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วหน้ามีระบบอะไรบ้างมีเซ็นเซอร์มีอะไรบ้างพี่ชัย
มาพร้อม ก็คือ มีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 6 จุดนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ
ฮะ
LED ครับผมก็มาพร้อมกับระบบเรดาร์รอบคันนะครับแล้วก็ระบบ ADAS นะครับ
ส่วนระบบ ADAS นะก็เป็นระบบที่ช่วยเสริมนะครับเพื่อเพิ่มในการขับขี่ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปดูตรงอื่นกันบ้างไปดูล้อ
ส่วนล้อนะครับจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วนะครับยางเป็นขนาด 225 55 R19 ครับผม
ฮะตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กสีเดียวนะครับก็เป็นสีเดียวเลยปกติถ้าอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเขาจะมีเป็น2สีนะตัวนี้ก็เป็นสีเทาสีเดียว
ครับ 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 ครับ
นะครับแล้วก็
กระจกมองข้างครับพี่วางก็มี
เขามีกล้องอยู่ตรงนี้กล้องเขาจะอยู่รอบคันอยู่แล้วเพื่อเอาไปทำเป็นภาพสามมิติให้เราดูที่หน้าจอนะในการช่วยในการขับขี่ที่ขึ้นที่
กล้ องข้าง
display เลยนะ
ครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ
โอเค
LED ครับแล้วก็ระบบ
ครับ
Blind Spot แล้วก็การเตือน เวลาเปิดประตูครับเวลามีรถมาจากด้านหลัง
ช่วงนี้ก็กล้องก็จะช่วยทั้งหมดนะครับเอาไปวิเคราะห์ในการช่วยในการขับขี่เนี่ยต้องมีทั้งถอยออกด้วยนะอันนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างปะ
ครับ ครับผม ครับในส่วนไฟท้ายครับก็จะเป็น LED แบบยาวเลยนะครับจากซ้ายไปขวาเลย
ครับ ใช่แล้วก็คือแล้วก็มีสัญลักษณ์ของฮาวาวนะฮะอยู่ข้างหลังด้วยตรงนี้แล้วดูตรงนี้นี่ที่เห็น HEV ตัวนี้เป็นสีฟ้าตัวนี้ก็คือของพลังงานไฟฟ้านะที่ร่วมกันมาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากับพลังงานรถยนต์ ตัวนี้ก็คือให้รู้สึกว่าเป็นพลังงานสะอาดนะ
ครับผมแล้วก็นี่เลยครับพี่วางมีไฟเบรกดวงที่3ด้วย
ข้างบนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ shark fin นี่อันนั้นมีทุกรุ่นนะมีทุกคันทุกแบรนด์เลยนะ
ครับ
ตัวนี้นะก็สามารถเปิดได้ด้วยระบบนี่จากกุญแจเลย ตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปเตะคลิกได้ก็กดได้เลยเปิดนะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังครับแล้วก็เซ็นเซอร์หลังทั้งหมด6จุดครับรวมทั้งหมดรอบคันเป็น12จุด
ครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับแล้วก็ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเครื่องล้อหน้านะฮะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 243 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรมาดูตำแหน่งของเครื่องยนต์บ้างนะตัวนี้ก็คือจะอยู่ต่ำลงไปกับตัวขอบรถนะทำให้แรงจุดศูนย์ถ่วงรถนะฮะอยู่ต่ำนะการเข้าโค้งหรือการ
จุดศูนย์
balance รถดีขึ้นดียิ่งขึ้นนะแล้วก็ดูรอบๆครับที่เก็บขอบเก็บงานตรงนี้นี่ตัวนี้ก็จะเก็บขอบเก็บงาน
ครับ
ปกติจะเห็นเป็นตัวขอบของรถเลยนะ
ครับ ในส่วนของกระจังหน้าครับถูกออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับไประบายอินเตอร์คูลเลอร์หม้อน้ำแล้วก็แผงรังผึ้งแอร์ครับทำให้อากาศ flow เข้าไปแล้วก็การใช้งานเครื่องไม่สะสมความร้อน
มันก็จะระบายความร้อนของเครื่องได้ดีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ โอ้ยถือว่าฝากระโปรงนี่น้ำหนักเบาอยู่นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยก็มาในส่วนของภายในนะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยดีไซน์ออกมาได้หรูหราจริงครับ
เขาก็จะเป็นระบบแบบหนังนะฮะเป็นหนังแบบ soft touch นะครับแล้วก็ตัดด้วยวัสดุสี rose gold นะครับแล้วก็สี gloss black นะฮะที่อยู่คอนโซลแล้วก็รวมถึงหนังที่เบาะนะครับหนังสังเคราะห์นะทำให้ดูเรียบหรูดูและก็ดูหรูหราด้วย
ครับ
นะนี่
ในตัวของพวงมาลัยนะครับก็มีพวก multifunction นะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังเช่นเดียวกันครับมีลายที่เป็นสี rose gold เลย
ครับก็จะมี rose gold ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอของตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบ
ครับผม
10.25 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ multifunction มัลติมีเดียนี่อยู่ที่ 12.3 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะมี
ครับผม
display เดี๋ยวต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับแล้วก็ Navigator ด้วยที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ระบบของกล้องรอบคันก็จะแสดง display อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ระบบชาร์จก็จะมี USB รองรับนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับตรงขาของคนขับนะครับด้านล่างพร้อมช่องเก็บของขนาดใหญ่
ครับ เพราะคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะเป็นแบบ double layer นะฮะมีช่องชาร์จ wireless charger อยู่ด้านบนนะครับข้างล่างก็เป็นช่องเก็บสัมภาระแต่ว่ามีช่องเสียบชาร์จได้ด้วยนะฮะแล้วก็ระบบเกียร์นี่อยู่ตรงนี้เลยเป็นแบบหมุนนะครับว่าเข้าเดินหน้าถอยหลังกด P อยู่อย่างนี้แล้วอีกปุ่มหนึ่งเป็นอะไรครับ
เป็นP เป็นเบรกมือครับแล้วก็มี auto brake hold ด้วย
เป็นเบรกไฟฟ้านะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะโหมดการขับขี่ครับเป็นไงบ้างพี่ใช้มีทั้งหมด4โหมดมีอะไรบ้าง
ครับผม ก็จะมี Eco Mode ครับมี
ครับ
Normal Mode Sport Mode แล้วก็เป็นโหมดหิมะ
ครับ
ครับผมต่อด้วยนี่เลยครับแผงควบคุมตัวนี้ก็จะเป็น
แผงควบคุมตัวนี้ก็คือเนี่ยเขาแยกออกมานะเป็นระบบของแอร์แล้วก็ไฟ
ครับ
ขอทางนะครับ
ครับ
แยกออกจากตรงนี้มันจะใช้งานง่ายสะดวกการใช้งานสามารถกดใช้งานได้ทันทีได้รวดเร็วเพิ่มแอร์ลดแอร์อุณหภูมิแอร์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะ
ครับแล้วก็สามารถดูกล้องรอบคันได้ครับตัวนี้
ครับ แล้วก็เบาะของผู้โดยสารนะครับตอนหน้านะครับก็คือจะเป็นมีลมมีแบบระบายความร้อนด้วยแล้วก็ปรับทั้งหมดแค่4จุดนะส่วนของผู้ขับขี่นะครับทั้งหมด6จุดเพราะตัวด้านหลังด้วยครับ
ครับผม
หลังคาเป็นแบบ panoramic sunroof นะครับขนาด 1.2 ตารางเมตร
เห็นดีไซน์ช่องแอร์ดูเล็กๆอย่างนี้นะครับแต่ความเย็นนี้กระจายได้เต็มคัน
ช่องแอร์ตรงนี้เขาก็จะมีนะครับมี2ช่องมีทั้งหมดตรงซ้ายขวามีตรงกลางเหมือนปกติแต่ว่าตรงนี้อยู่ตรงคอนโซลนะอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เป็นสี rose gold นะเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถกับคอนโซลมากเลยนะ
ครับผมสำหรับเจ้าH6 คันนี้นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มี
ครับ
ตัวตำแหน่งปรับพวก cruise control อยู่ใต้ก้านยกไฟเลี้ยวครับพี่กวาง
ตัวนี้ก็ multifunction อยู่นี่แต่ตัวนี้ไม่มี paddle shift นะครับ
ครับผมตัวนี้ก็จะมีการแสดงผลของ option ตัวที่ช่วยการขับขี่นะครับผม
ครับ และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เห็นมาใหม่นะครับตัวนี้ก็คือกราฟิกของตัวรถนะที่เป็น3มิตินะครับว่าจะเป็นเมื่อก่อนจะเป็นตัวรถที่ตันๆหมดเลยตัวนี้จะเป็นแบบใสๆเป็นโครงรถโครงเส้นขาวๆให้โครงรถก็จะเห็นทัศนวิสัยจากภาพที่สะท้อนขึ้นมา display ได้ดีขึ้นนะฮะใช้งานสะดวกสบายขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผมการใช้งานนี้ลื่นขึ้นนะที่เวลาเราถ่าย
อันนี้เขาก็จะเป็นระบบซอฟต์แวร์ใหม่แล้วที่ปรับขึ้นมาใหม่แล้วใช้งานง่ายไม่มีการ error เหมือนที่เคยมีปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะตอนนี้ปรับใหม่หมดแล้วดีขึ้นแล้ว
ครับผม ครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เลยนะพี่กวาง
นะ ครับผม
ครับผมพร้อมกับตัวสวิตช์นะครับเปิดม่านไฟฟ้าแล้วก็ซันรูฟด้านบน
ก็คือตัวนี้บอกเลยน่าใช้แอร์เย็นมากคือตอนนี้บอกเลยว่า น่าใช้มีเบาะ เป่าลมมีอะไรระบายความร้อนเบาะจอดรถตากแดดนานๆนี่
ครับ
สบายครับเป่าขึ้นมาถึงแป๊บเดียวเย็น
ใช่ครับ
บอกเลย
แล้ววัสดุที่เขาทำมาออกแบบดีไซน์มานุ่มมาก
ก็คือจะมีหนังนะตัวนี้จะเป็นหนังของ
ใช้ได้นุ่มมาก
two-tone นะฮะเป็นสีดำกับตัดสีเทานะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวคอนโซลก็เหมือนกันคอนโซลหนังแต่ว่าจะมีสีที่เป็น gloss black ด้วยนะฮะเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความดูเท่เข้าไปด้วยนะผสมผสานกัน
ครับ ครับ นี่มีกระจกแต่งหน้าด้วยพี่กวาง
นี่เปิดทั้งคู่ครับตรงนี้มีที่เหน็บบัตรด้วยตรงนี้มีที่เหน็บบัตรจอดรถจะเข้าห้างนะครับ
พร้อมกับไฟเลย นำบัตร ครับ
นี่ สะดวกสบายนี่ใช้งานง่ายมีทั้งคนนั่งและผู้โดยสารเลยนะมาดูประตูบานข้างนี่เปิดเป็นไงกว้างนะขึ้น
โหกว้างมาก
ลงสะดวกแล้วก็ชายประตูเขาเนี่ยคุมถึงตัวขอบ
ใช่พี่กวาง
body รถเลยขึ้นลงเนี่ยตัวฝุ่นตัวที่มันเปียกที่น้ำกระเด็นติดข้างรถขึ้นลงเนี่ยขางเกงไม่เปียกแน่นอนเลยปลอดภัย
ในส่วนที่นั่งด้านหลังแถว2ครับไม่ว่าจะเป็น legroom headroom ครับผมถือว่า พื้นที่เนี่ยเขามีไว้ให้เยอะนะแล้วยิ่งเราเปิดไอตัวม่านนะครับตัวนี้ทำให้ยิ่งโปร่งมากขึ้น
ครับ เนี่ยถ้าพูดถึงด้านขาเนี่ยมันยังกว้างอยู่เลยนะยังไม่ติดเลย
ใช่ เนี่ยผมสูงประมาณ170
ครับ
เนี่ยแล้วก็หัวยังเหลือๆนะครับ แล้วก็ส่วน คอนโซลกลางนี่ก็จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็มี USB-A อยู่ 2 ช่อง พร้อมกับตัวปรับเบาะในฝั่งของคนนั่งนะครับเผื่อที่เรา
กดได้เองกดได้เลยสำหรับไม่ต้องให้คนข้างหน้าปรับให้นะครับ
ต้องการ เราสามารถสั่งได้เลย ช่องเสียบของหลังเบาะเนี่ยพื้นที่อ่ะทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะคนนั่งครับ มีพื้นที่เหลือเยอะนะ ใช้ได้ดี แล้วก็มีตัวพักแขนเดี๋ยวขอแป๊บนึงพี่ติดบิว นะครับ ในส่วนของพักแขนครับ หูตำแหน่งวางพอดีเลยพี่วาง
ครับแล้วก็นี่มีที่วางแก้วให้2ใบด้วยนะยุคสมัยนี้นี่สำคัญมากเลยที่วางแก้วน้ำนะครับ
ครับผม
ประตูด้านหลังเนี่ยก็ยังเหมือนประตูด้านหน้านะครับชายเนี่ยจะคุมกับ body รถเลยนะครับก็คือขึ้นลงเนี่ยไม่เลอะกางเกงไม่เลอะอะไรแน่นอนทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบบ คุมไปหมดเลยนะฮะ
ครับแต่เป็น
แล้วก็นี่ยังมีแต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังไม่มี ตัวไฟ
Ambient Light
ambient light ครับ
ใช่
ว่าจะมีแค่คอนโซลด้านหน้าถึงประตูด้านหน้าซ้ายขวาเท่านั้นเองนะฮะ
ครับผมตัวตำแหน่งนะครับพนักพิงเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็องศาของเบาะในการนั่งครับ ผมถือว่าก็ยังนั่งสบายอยู่ครับ
เพราะตัวนี้ปรับไม่ได้นะครับตัวนี้ปรับเอนไม่ได้นะฮะแต่ว่าพับเก็บสัมภาระได้แบบ
ใช่ ครับผม
60-40 นะครับ
ครับ ในส่วนของการพับนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการพับแบบ 60 นะครับ ถ้าเกิดพับทั้งหมดเลยเนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยจะได้เพิ่มมากขึ้นพอสมควร
ครับก็คือสามารถยังพับเก็บของสัมภาระแล้วก็ยังมีผู้โดยสารนั่งได้อีกหนึ่งคนด้านหลังนะฮะหรืออีกฝั่งหนึ่งก็ยังนั่งได้2คนนะแล้วแต่
เอาครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลย มาตามมา
ครับและนี่คือทั้งหมดของ HAVAL H6 HEV นะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็น SUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะฮะแล้วพิเศษเลยเรื่องราคาครับ
1,099,000 บาทครับผม
นี่ลดราคาไปอีก 350,000 บาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ
ครับเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม GWM ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะฮะ
สำหรับวันนี้เราสองคนครับพี่กวางผมใช้ดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ